อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขและความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงรอมฎอนทอล์กนะครับซึ่งช่วงนี้ เป็นช่วงที่พูดคุยสัมภาษณ์กับบุคคลสำคัญนะครับ ผู้นำมุสลิมสตรีมุสลิมผู้นำท้องถิ่นหรือว่าบุคคลที่ได้ทำงานเสียสละเพื่อสังคม วันนี้ผมได้เดินทางมาที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่ง วันนี้ มาสัมภาษณ์พิเศษนะครับกับผู้นำสตรีนะครับผู้นำสตรีที่มีบทบาท ในการ ช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาสังคม ซึ่งท่านก็เป็นภริยา ของท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสก็คือท่านฮัจญีชาวีเจเลาะนะครับ ในแต่ละปีนั้นนะครับผมก็ได้มาสัมภาษณ์ท่านประธานเป็นประจำนะครับแต่ปีนี้ ก็ได้มาสัมภาษณ์นะครับกับภริยาของท่านซึ่ง เป็นผู้ที่ได้ช่วยเหลือท่านประธานได้ช่วยเหลือคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและก็ได้ช่วยเหลือโดยเฉพาะสตรีมุสลิม ในจังหวัดนราธิวาสนะครับในโอกาสนี้ครับขอต้อนรับ ท่านฮัจญะห์ ซารินาเจเลาะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีอาซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ซารีนาจิละประธานชมรมผู้นำมุสลิมะห์นราธิวาสค่ะ
ครับ
ชมรมผู้นำมุสลิมะห์นราธิวาสเราอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส
ครับ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าตอนนี้ก็ผมทราบมาว่า ทางชมรมเนี่ยในฐานะที่ผมเรียกว่า มาอะไรกันนะเรียกว่ามาซารินานะ
ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
คนนราธิวาสเนี่ยก็จะรู้จักกันดีก็คือในนามของมามาซารินาก็คือเป็นผู้นำ
ค่ะ
สตรีนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของสังคมมุสลิมที่มีปัญหา
ค่ะ
อะไรบ้างครับตอนนี้ที่ทางชมรมเองเนี่ยเข้าไปมีส่วนช่วยจนกระทั่งว่าได้รับการเยียวยาและเป็นที่พึงพอใจของ พี่น้องชาวมุสลิมในจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ค่ะค่ะจากที่เราได้จัดตั้งศูนย์บริการให้คำปรึกษาตั้งแต่ปี 2560 เราได้มีการรับเรื่องร้องเรียนของเคสต่างๆซึ่งเป็นมุสลิมะห์เราในแต่ละอำเภอในแต่ละชุมชน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขา มีในเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวสามีทำร้ายร่างกายสามีติดยาเสพติดสามีไม่ทำงานสามีไม่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เราก็รับเรื่องร้องเรียนมาตามเราก็จะมีการเขียนแบบฟอร์มตามที่เรามีแบบฟอร์มที่สามารถที่จะมาเขียนตามนั้นแล้วก็เราก็จะมีการส่งให้กับทีมบาโบไก่เกลี่ย
ครับ
ในสิ่งที่เขาสามารถที่จะมาพูดคุยในบาแต่ว่าในส่วนของชมรมผู้นำมุสลิมะห์เรารับเรื่องมา เพื่อที่จะมาดูในเรื่องของการถูกตบตีเขาตบตีตรงไหนบ้างซึ่งทางคณะกรรมการอิสลามไม่สามารถที่จะดูตรงนั้นได้
ครับ ครับ
เราสามารถที่จะรับมาและก็สามารถที่จะถ่ายรูปในสิ่งที่เขาโดนกระทำทำร้ายร่างกาย
ครับ
แล้วก็ในส่วนต่างๆที่เข้ามาร้องเรียนเราก็จะมีการจดแล้วก็จะมีการเชื่อมการทำงานกับทีมบาโบไก่เกลี่ยของสำนักงานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดด้วย
อ๋อครับผมมีเรื่องร้องเรียนเป็นเรื่องแบบไหนบ้างครับที่เข้ามาปัจจุบันนี้
ค่ะ ในเรื่องของส่วนใหญ่เป็นเรื่องของสามีติดยาเสพติด
อ๋อครับ
สามีไม่มีความรับผิดชอบสามีตบตีทำร้ายร่างกาย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับคือเข้ามาร้องเรียนที่นี่ไหมหรือว่าต้องมีเป็นการเปิดศูนย์ตามอำเภออะไรต่าง
คือตอนแรกเราจะตั้งศูนย์บริการให้คำปรึกษาที่จังหวัดนราธิวาสก่อนหลังจากนั้นคือมีการร้องเรียนว่าส่วนใหญ่
ๆครับ
คนที่ ถูกกระทำทำร้ายร่างกายส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ยากจนเนาะ
ครับ ครับ
ไม่มีการศึกษาแล้วเขาก็ยังต้องมีอาชีพที่ทำงานเหมือนกับว่าหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยคือกว่าที่เขาจะได้เดินทางมาที่สำนักงานกรรมการอิสลามลำบากมากอย่างเช่นว่าเคสมาจากสุขีรินอย่างเงี้ยค่ะการเดินทางก็หลายสิบกิโลกว่าที่เขาจะหารถมาแล้วก็เขาจะต้องมาพาลูกอะไรมาด้วยซึ่งลูกก็ไม่สามารถที่จะว่า
ครับ ครับ ครับ
ไป ให้ใครช่วยเลี้ยงได้อันนี้ค่ะคือเหมือนกับว่า
ครับ บางทีอาจจะไม่มีรถยนต์เป็นของตัวเองแต่จากสุขรินทร์มานี่หลายเป็นประมาณกี่โลฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ 90 กว่ากิโลนะคะสุขิรินมาที่นาราอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีการจัดตั้งศูนย์บริการให้ในชุมชนด้วย
90 กว่ากิโล ครับ ครับ ครับ
เราก็มีศูนย์บริการให้ที่ชุมชนสุขิรินด้วยในทุกอำเภอเรามีศูนย์บริการให้คำปรึกษาเพื่อที่ว่ามุสลิมะเราที่เกิดความเดือดร้อนเขาสามารถที่จะไปร้องเรียนในแต่ละชุมชนเลย
ครับ ครับ
ไม่ต้องมาเดินทางมาที่นาราซึ่งค่าใช้จ่ายเยอะเขาอยู่ที่ในชุมชนของเขาเขาสามารถที่จะไปร้องเรียนในชุมชนของเขามันก็ลดค่าใช้จ่ายและก็ลดในสิ่งที่เขา
ครับ ครับ
ไม่ต้องคือเหมือนกับว่าเขาสามารถทำงานด้วยช่วงเช้าและก็สามารถมาร้องเรียนได้อย่างนี้ค่ะแต่ว่าถ้าไกลๆเขาต้องมาแต่เช้าเขาก็ต้องเสียรายได้ในแต่ละวันด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างศูนย์ในแต่ละชุมชนเนี่ยคือเป็น มีใครให้คำปรึกษาบ้างหมายถึงว่ามีมุสลิมะด้วยไหมในแต่ละชุมชน
ค่ะ ค่ะโชคดีตรงที่ว่าคณะกรรมการชมรมเราก็เป็นภรรยาคณะกรรมการของแต่ละอำเภอด้วย
อ๋อครับ
แล้วก็ท่านคณะภรรยาของคณะกรรมการแต่ละอำเภอนั่นแหละจะเป็นเจ้าของศูนย์ ที่ชุมชนด้วย
อ๋อครับ
อันนี้เป็นการเชื่อมการทำงานกับภรรยาผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นด้วย
ครับ
ในชุมชนเรามีคณะกรรมการของ ทีมผู้รับเรื่องร้องเรียนเราได้ผ่านการอบรมจากสมาคมนักสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
แล้วก็มีการอบรมกับทางสำนักงานกรรมการอิสลามในเรื่องของสิทธิหน้าที่ในเรื่องของหลักการศาสนาเพื่อที่จะให้ ความรู้ในขั้นพื้นฐานให้กับเคสที่มาร้องเรียนนะคะ
อ๋อครับครับก็ทำให้การทำงานเนี่ยคือเชื่อมโยงกันแล้วก็ประสิทธิภาพก็
ค่ะ ง่ายขึ้นใช่
ใช่ไหมง่ายขึ้นบางทีอย่างสามีภรรยากันเนี่ยบางเคสใช่ไหมอาจจะกลับมาที่บ้านครอบครัวก็สามารถที่จะเล่าสู่กันฟังได้
ใช่ง่ายขึ้น ใช่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เรามีการประชุมด้วยทุกเดือนของคณะกรรมการทีมรับเรื่องร้องเรียนซึ่งเป็นคณะกรรมการชมรมด้วย
ครับ ครับ
เราก็มีการแลกเปลี่ยนในเคสต่างๆที่เราสามารถทำให้จบก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่ว่าบางเคสที่ทำไม่จบเพราะว่าคือไม่สามารถที่จะจบในชุมชนได้เพราะว่าสามีไม่ยอม
ครับ ครับ
หรือกลัวสามีเพราะว่าสามีทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยคือเขากลัวเขาก็ต้องออกจากบ้านไปดังนี้
ครับ ครับ
ในส่วนนี้เราก็ต้องมีการส่งต่อเคสด้วยส่วนใหญ่ก็ส่งต่อที่บ้านพักเด็ก
อ๋อครับ
ส่งต่อไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวหรือส่งต่อไปที่ศาลยุติธรรมด้วยค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เราไม่ได้เฉพาะแค่รับเรื่องร้องเรียนเพียงอย่างเดียวค่ะ
อ๋อครับ
เราส่งเสริมสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆในชุมชนด้วย
ครับ
กิจกรรมชุมชนเราหลักๆเราก็อยากจะให้มีการเรียนรู้ในหลักการศาสนาให้เข้าใจเข้าถึงมากขึ้น
ครับ
เราพยายามที่จะหาครูในความเป็นมุสลิมะความคือเหมือนกับว่าถ้าเราหาครูในความเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเราสามารถที่จะให้ความเข้าใจมากขึ้นเขาจะสามารถถามตอบได้อย่างดีขึ้น
ครับ ครับ
และที่ไม่ขาดไม่ได้ก็คือผู้นำศาสนาผู้นำมัสยิดต่างๆก็ต้องมามีส่วนร่วมด้วย
ครับ
ในปัญหาต่างๆของที่เกิดขึ้นในชุมชนส่วนใหญ่แล้วก็คือเราไม่เข้าใจในหลักการศาสนาจริงๆแล้วหลักการศาสนาสอนมาดีมากแล้ว
ทุกอย่างมีครบหมดแล้ว
มีครบทุกอย่างแล้วในสิทธิหน้าที่ในสังคมความเป็นอยู่มารยาทจริยธรรมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับแต่เราครับ ครับ
มีทุกอย่างแล้วแค่ว่าเราไม่นำมาปฏิบัติดังนั้นจะทำอย่างไงให้ชุมชนได้เกิดการพัฒนาตรงนี้ก็ต้องให้การเรียนรู้กับชุมชน
ครับ
ทั้งในมุมของความเป็นแม่ความเป็นสามีความเป็นลูก
ครับ
อันนี้คือเราพยายามที่จะดึงเยาวชนด้วย
ครับ
เยาวชนภายในชุมชนต้องมีมาส่วนร่วมด้วยเราต้องสนับสนุนกิจกรรมของเด็กเยาวชนด้วยในชุมชนค่ะ
ครับ
เยอะมากคือวางแผนเยอะมากที่เราอยากจะให้มีการพัฒนาให้เกิด
ครับ
ความสันติสุขในครอบครัวแล้วก็ในชุมชนเราก็มีความผาสุกตามด้วย
ครับถือได้ว่านี่คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับมามาซารินาเจเลาะนะครับซึ่งเป็นภริยาของท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสก็ถือว่าเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้หญิงนะครับเป็นสตรีมุสลิมนะครับที่มีบทบาทในการแก้ไข ในการพัฒนาสังคมนะครับโดยเฉพาะ สิ่งหนึ่งที่ผมเองนะครับ รับฟังจากมามาซารินาเนี่ยเรื่องของการดึง นะครับภรรยาของผู้นำศาสนานะครับในแต่ละชุมชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับในแต่ละพื้นที่ของจังหวัดนะครับอย่างของจังหวัดนราธิวาสเนี่ยการดึงภรรยาของผู้นำศาสนา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้ออิหมัมข้อเตบบิลานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเพื่อที่จะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ จะ สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ ครับได้อย่างน่าทึ่งทีเดียวนะครับเพราะว่า ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยนะครับในการที่จะ
ค่ะ
สอบสวนในการที่จะระบายครับระบายอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยเขาสามารถที่ จะระบายได้ลึกซึ้งกว่าแล้วก็รู้ถึงสภาพปัญหาที่แท้จริงกว่าแล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งต่อไปให้ ผู้นำศาสนาซึ่งเป็นทั้งอิหม่ามเป็นคอเตบบิลาลหรือว่าคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเนี่ยเขาก็จะได้รับรู้เรื่องราวที่ลึกขึ้นนะลึกขึ้นเพื่อที่จะมาใช้
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นข้อกำหนดนะครับหรือว่าเป็นมาตรการนะครับในการที่จะมาแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือประเด็นที่มาพูดคุยในวันนี้ถือว่ามีสาระอย่างมากทีเดียวนะครับสำหรับ
ค่ะ
ผู้นำศาสนาในจังหวัดอื่นๆนะครับสามารถที่จะใช้แนวทางนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างนะครับในการที่จะไปพัฒนาจังหวัดของท่านได้เป็นอย่างดีด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับอาญะสรินาเจเลาะนะครับที่
ค่ะ
ให้เกียรติมาให้ความรู้ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของกิจกรรมนะครับภายในจังหวัดนราธิวาสซึ่งในโอกาสต่อไปนะครับหากมีเวลาผมก็จะได้นำเสนอกิจกรรมเหล่านี้ในเชิงลึกให้ ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เวลาของรอมฎอนทอล์กได้หมดเวลาลงแล้วครับผมชันวิทย์มาโซและฮัจญะสุรินาครับต้องอำลาทุกท่านไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะนิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ